สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยจะฮานอยมัดรวม แนวทางวันพุธวันที่ 16 เดือน 7 2568จ้าเดือนกรกฎาคม สำหรับผลฮานอยมื้อวานจะวันที่15สำหรับแนวทางของฮานอยมัดรวมเลขเด่นให้เด่น2กับ5กันเด่น6ผลน้อยรอบเฉพาะกิจ127ล่าง3 5 27เข่าตรงๆจะเน้นๆเลยรอบแรกเปิดมารอบแรกก็คือปัง ตรงๆเลยเนาะเด่น2รูด2ของเฮามาล่าง3 5จับคู่3 5เข่า53เนาะโอ้น้อยรอบเฉพาะกิจเด้งบนล่างเลยตัวนี้ ลืมเห็นจะ35แต่ว่าเน้นผิดตัวเนาะเด่นหาเน้นหา7กับหา9เข้ามา3 5จ้ารอบเฉพาะกิจรอบแรกปังเด้งบนล่างจะเด่นหาของเฮามา น้อยรอบพิเศษ219ล่าง54สำหรับ19นี่พลาดไปเนาะชุดกันของเฮามี61มา19ล่าง54จับคู่พลาดไปจะ57 58 59 53เสียบ มาหา4เนาะเด่น หาของเฮามาจะสำหรับพิเศษ ล่างจ้าสำหรับน้อยรอบปกติจะ355ล่าง20สำหรับน้อยรอบปกติเด่นของเฮามาครบทั้งบนทั้งล่างเนาะเด่นหารุ่นหารอบปกติมาเลขเบิ้ลเนาะจ้ะโอ้บ่ได้กันเบิ้ลเลขเด่นให้เนาะ น่าเสียดายเนาะจ้ะสำหรับเด่นหารุ่นหาของเฮารอบปกติมา2เด้งเนาะแม่นบ่จ้ะเพราะว่ามาเลขเบิ้ลเนาะ โอ้ใส่วิ่งใส่หลุดของเฮาแต่ยิบจับไปวิ่งไปหลุดปังเด้อจ้ะ สำหรับ20ล่าง จับคู่พลาดไปอีกเนาะของเฮามีเลขสูงเข้ามาเลขต่ำ20เนาะตามดิ่งเลย20สำหรับรอบปกติเด่นของเฮานี่มาครบเลยเนาะหามาบน2เด้ง2มาล่างโอ้โหจับคู่พลาดไปจ้ะ VIP จะ313ล่าง33 3บน3ล่างกันเลยทีเดียวบนมาเลขหาม313ล่างมาเบิ้ลอีกต่างหากเนาะสำหรับรอบ VIP สูตร3ตัวของเฮาพลาดไปจ้า สำหรับฮานอยมื้อนี้คือตามนี่เลยเนาะเขาเด่น2เด่น5เนาะจ้าสำหรับตัวประกบคู่เขาแค่รอบแรกรอบเฉพาะกิจบนล่างเนาะสำหรับมัดรวมของเฮาจ้า การเด่น6นี่6บ่มาจ่อยเลยเนาะบ่มี6จักตัวเลยมื้อนี้เอา6ไปไว้ใส่บ่ฮู้เด้อนี่6บ่โผล่มาจักตัวเลยสำหรับวันที่16มื้อนี้ตามลุ้นกันต่อเนาะ สำหรับวันที่16มีหลายแนวทางจะถ้ามักถ้าชอบถ้าสนใจแนวทางใดสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะแต่ละแนวทางคือมีวันที่บ่งบอกเรียบร้อยเนาะจ้ะฮานอยลงให้2สูตรมัดรวมกับแยกน้อยเนาะจ้ะแล้วก็ลาวพัฒนาก็ลงให้2สูตรสำหรับหุ้นนี่คือหุ้นห้างเซ็งก็ลงให้ตั้งแต่2ทุ่ม3ทุ่มเมื่อคืนนี้เนาะสายหุ้นของเฮาถ้ามักถ้าชอบก็ย้อนหลังได้เลยจ้ะรัฐบาลไทยก็ลงให้2สูตรเมื่อวานนี้วันที่15ลงให้สูตรแรกจ้ะสำหรับรัฐบาลไทยของเฮาจ้ะ ลองเข้าไปรับชมเปรียบเทียบกันเบิ่งเนาะมีตัวมักตัวชอบก็คอยตามมาจ้ะโอ้โห เว้าไว้หลายก็หายใจบ่ทันลิ้นพันกันปันหยังเลย สำหรับฮานอยมัดรวมมื้อนี้เลขเด่นให้เด่น3กับ9จับคู่เด่น3 5 3 6 3 7 3 8สำหรับเด่น9จับคู่90 91 92 93กันจากกันเด่น2 1 2 3สำหรับ2 3ตัวเดียวกันกับชุดเด่นเนาะ2 4 2 5คู่สุดท้ายอยู่มุมสุดท้ายจะ2 5 3ตัวบน293 385 135 952สำหรับโต๊ะเน้นจ้าน้อยมัดรวมมื้อนี้สุด3ตัวบนขอเน้นไป952มุมสุดท้าย135กัน2425 93 91 35กับ36สำหรับน้อยมัดรวมนี่คือรวมถูกน้อยจะเฉพาะกิจถึง VIP จะตามถ้ามักอยู่นะฮะน้อยรอบปกติกับเปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะเพราะว่านี่คือให้รวมถูกน้อยเนาะจ้ะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะเอามื้อนี้ค่อยมาปังๆค่อยมาตัวเด่นตัวจอค่อยมาเต็มๆ3น้อย4น้อยเลยละกันเนาะจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทาง สุขดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้ามื้อนี้รวยๆๆกันทุกๆแนวทางเลยเนาะจะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า